สวัสดีครับแม่มือนี้พามาซ่อมรถพี่น้อง ซ่อมรถ มือเสียออกงานแล้วครับผม <coughs> พรุ่งนี้ออกงานแล้ววันนี้ซ่อมรถเตรียมงาน เตรียมออกงานครับ พรุ่งนี้จะได้ย้ายลงหน้างานแล้วนะครับ ซ่อมแก้มรถเนี่ย แก้มรถผู้ครับ มันหัวออกแล้ว ซ่อมพอได้ใส่ครับพอได้ซ่อมเอาดีเดี๋ยวตั้งไงสร้างคนไปจัดการกัน ที่แล้วง่ายบ่ละมือ นี่ยึดตอนไว้เพราะมัน อยู่ซื่อๆครับเพราะได้ใส่ อ้าว หลุดหมดแล้วประแจไฟ น็อตขันโทษที่น็อตก็ได้ น็อตตัวยาวๆไปไหนหมดเอ่ย เด้อพี่น้องเด้อ ซ่อมรถด้วยกันนะครับ เออน็อตสันโพด ต้องหาตัวยาว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อหาน็อตกันน็อตตัวนี้สันโพด น็อตสันได้ครับผมว่า ได้มาแล้วครับผม ได้น็อตมาแล้วเมื่อกันน่ะใส่ได้บ่บัด จืดจืดประแจของอยู่ใส่ละ อ๋ออยู่นี่นี่เอง เอากระเด็นเลย เอามันปัดนั่นละ ตกลงใส่แน่นอนบาดนี้เนาะ ขันน็อตสันกับสันโพดเง่ากับเง่าโพดเด้บาดนี้ เจาะไหมเจาะไหม โอ้ ไม่ได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ ว่าแม่นมันเสียง่ายๆบ่แม่นได้นี่พี่น้องเอ้ย ในน้องน็อตในกล่อง นี่แล้วพี่น้องน็อต คุ้มขันจะได้กับบ่ได้อยู่นี่ ได้ซ้ำนี่ละ ว่ากันไป น็อตอีกตัวหนึ่งค่อยไปไหนเนาะโอ้เชื่อ รถก็ได้เนาะรถ ตามรถตัวคนขับเถอะเนาะบ้าน นี้ตัวคนขับก็ซื้อตัวรถเนาะบ้านนี้เนาะ ก่อนจะขับรถต้องซ่อมก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่ซ่อมคุณไม่ได้ขับ เอาถือกุญแจกับรถมือรถหน้ารถหลังแล้วพี่น้องเอ้ย จื้อว่ามัน ว่าสิอยู่ให้ข่อยบ่เจ้าว่าก็เบิ่งแล้วนี่บุ้มกับบุ้มครับบุ้มเนี่ย เออ หลวมจ้อย ทุกหลักตัวยาวๆไปเก็บไว้นี่หลายๆเป็นจังได๋เนาะ มาตัวนี้เข้าไป คือบอกเขา เอาไหม ต้องเอาส สกรูเกลียวซึบปึ๊บปึ๊บยิงเข้าไปก่อน นี่ครับ เอออยู่ให้ข่อยยึดตัวละ ว่าแต่สิบ่อยู่ <laughs> อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อีกหนึ่งตัว ฮะ เอา ได้การได้การ จับรถอาทิตย์ยุบยิบยุบยิบเดียว เออเออ สี่โอสี่ เอาหาเหล็กเสริมก่อนนะครับ ตัดเล็บก่อน โอเคแล้วครับผมบัดที่นี่ ในซับนี้เก่าแล้วเนาะเขามาเป็นสร้างไหม ช่างจำเป็น <laughs> โอเคนะครับขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับเสร็จแล้ว